อกก่อนเลยนี่
เจ้าบอกเอาสีฟ้าไปเลย
รับมอบก่อนรับมอบก่อนรับมอบรับมอบรับมอบก่อน คุณพันรับมอบก่อน
ขอบคุณ FC นะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ ไว้วางใจนะครับ YouTube นะครับที่อยู่กับลุงกับป้านะครับก็ได้ที่นอนไปพัก แล้ว ต่อไปนะครับช่องต่อไปที่ มีที่นอนอีกหนึ่งกับ
แฟนแฟน
นะ พัดลมนะครับพัดลม อ้าว ถามก่อนถ้า สองช่องเนี้ย ออเดอร์ใกล้เคียงกันมาก ถามก่อนว่าจะเอา ตลอดทั้งวันไหม ให้ผ่านวันนี้ไปไหม
บอสูเลยตามทางเลย
ถ้าผ่านวันนี้ไปอ่ะ
FC
อาจจะมีเปลี่ยนอาจจะมีสลับใช่ไหม
ถ้าผ่านวันนี้ไป ยอดสั่งมันจะแซงกันแน่นอน
แน่นอน
ถ้าผ่านวันนี้ไปแล้วของผมแซงทำไง
มันฉิวเฉียดแค่ออเดอร์เดียวนะ ตอนนี้นะ แอดมินเช็คอีกทีดิ เช็คสุดหรือยัง
ขาดแค่ออเดอร์เดียวจริงนะ
อ๋อตัดเวลาโอ้แข่งกันที่เวลาด้วย โอ้ย
ไอ้เดี๋ยวแจ้งยอดก่อน
ไม่ต้อง
เดี๋ยวแจ้งยอดก่อน คนหนึ่งเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ
คนหนึ่ง57ชุดอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าอย่าไปแจ้ง ก็บอกแล้วอย่าไปแจ้ง อย่าไปแจ้งเขา
เดี๋ยว57 58
รู้แค่ว่าชนะฉิวเฉียดแค่หนึ่งออเดอร์ก็รู้แล้วไม่ต้องไประบุอย่างนั้น เออ
ยิ้มหวานเลยอะยิ้มหวานเลย ยิ้มหวานสอง
มันมีจิมมี่เรื่องจริงกับชายชาแนล
นั่นก็แค่นี้แหละ
ชนะกันแค่ออเดอร์เดียว
ชนะกันออเดอร์เดียว
แต่จะถามก่อน ลุงจิมอยากได้อะไร
เออ
พัดลม
ที่นอนพ่อที่นอน
จะได้ไปฝาก
ไม่ลุงจิมอ่ะอยากได้อะไรไม่ใช่ไม่ได้ถามโอ้
อยากได้อะไร
ลุงจิมอยากได้อะไร
ไม่ถามเขาเหรอ
ถามเจ้าก่อนเผื่อใจมันไม่ตรงกัน
ไม่ให้น้องเขา
อ่ะสาวมนอยากได้อะไร
เพราะสาวมนก็อยากได้
พัดลมอยู่แล้ว สีชมพู
สาวมนอยากได้พัดลม คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลย คือ ชัยชาแนล ได้ จริงๆอ่ะชัยชาแนลอ่ะ ได้ผ้าห่ม
ไม่เป็นไร
แต่ ลุงจิมได้พัดลม ก็เลยถามว่าลุงจิมในใจอยากได้อะไร
ให้เลือกก่อนแล้วนะให้เลือกก่อนแล้วนะ
แต่ลุงจิมพูดก่อนที่เราจะไลฟ์สดลุงจิมอยากได้ที่นอนไปติดรถ แต่ราคาใกล้เคียงกันมาก
ครับ
เพราะว่า ในรถไม่มีที่นอน
สรุปคือเอาที่นอนใช่ไหม
ใช่ในไลฟ์บอก
แต่คุณได้พัดลมนะ
เอา
คุณชนะนะคุณชนะคุณได้อันดับหนึ่งนะ ออเดอร์ชนะหนึ่งออเดอร์แค่นั้น
ก็เอาที่นอน
ก็เอาที่นอน
ที่นอนคือของพี่ชัยนะตอนนี้นะ
เอาให้น้องเขาไปให้น้องเขาไปงั้น
ไม่ใช่
เอา
ก็คือลุงอยากได้อะไรก็จะให้คือรางวัลชนะเลิศคือลุงจิม
คือลุงจิมอ่ะชนะ เอกฉันท์คือหนึ่งออเดอร์
ลุงจิมต้องเอาพัดลม
เรื่องเวลาลุงจิมแซง
แกอยากได้
คือถามความรู้สึกไงว่าอยากได้ที่นอนจริงไหม
ไม่ตอนนี้เนี่ยผมถามน้ำมนต์ว่าน้ำมนต์อยากได้อะไรก็
อ่ะถ้าค่อยบอกว่าที่นอนนี่900ค่อยบอกว่าที่นอนนี่900เกือบ1,000พัดลมนี่1,200
มันไม่เกี่ยวลุงเกี่ยวกับผมชอบ
คือ นั่นแหละความรู้สึกไงอยากได้
เดี๋ยวถาม
สรุปคือ
น้องเขาอยากได้อะไร
เขาทิ้งอยู่แล้วเมื่อกี้เขาทิ้งใส่ไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ให้เขาไปเลย
อ่ะก็คือลุงจิมจะเอาที่นอนนะ
ครับเสีย
โอเคโอเคอ่ะตามนะ อ่ะ คนที่ได้พัดลมสวยๆอ่ะก็คือสาวมนนะได้พัดลมไปนะลุงจิมเสียสละนะ
ชนะเลิศ
ไม่ต้องน้อยใจว่าจะจัดแบบนี้ทุกสัปดาห์
แต่ออเดอร์มันมีมาเรื่อยๆ แต่แอดมินเขากำกับเรื่องเวลา แต่ไม่แน่ชัยชาแนลก็อาจจะตอนเนี้ยออเดอร์มันมารัวๆชัยชาแนลมันจะแซงอยู่แล้ว เพราะ FC ลุงจิมหลับแล้วเริ่มหลับแล้ว ปั่นไม่ขึ้นแล้วมันสะดุดแล้วหยุดหยุดแบบติดติดขัดขัดติดติดขัดขัด
น้ำลายติดไหมหุบนิดนึง หุบนิดนึง
เอารับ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 
เอามาเอากลับมาเราก่อนเดี๋ยวป้าจะแจ้งป้าจะแจ้งประจำอ่ะลุงมอบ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 ก่อน
แม่ถ่ายคลิปอยู่
สามโมโน
ไม่ให้ลุงลุงผิดแล้ว ลุงผิดแล้วลุงต้องมอบให้ผมแล้วผมมอบต่อ
ผิดขั้นตอน